บไมโครเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความในกลุ่มร่ายยาวถึงธุรกิจที่ตนเองเคยลงทุนฮะ
โอ้
พี่กบเองบอกลงทุนไปร่วมล้านบาท
ครับ
ซึ่งสรุปแล้วไม่ได้อะไรคืนมาเลย
อืม
ข้อความของพี่กบไมโครเนี่ยได้เขียนระบุว่าดูเหมือนจะมีคนบาดเจ็บรวมกันอยู่ไม่น้อย
อืม
ผมอยากบอกว่าผมโง่เองไม่ทันเกมเอง
อืม
ไม่เคยค้าขายเลยไม่เข้าใจรูปแบบธุรกิจกว่าจะเป็นต่อภาพจบก็ทำให้
ครับ ผ่านไปเป็นปีแล้ว
ไปปีครึ่งฮะ
อืม
ผมเข้าไปช่วงที่ period สุดท้ายก่อนหมดโควิด ในช่วงที่หางานที่สองทำผมไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์หรือรับค่าจ้างใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
ครับ
ผมกับภรรยาเนี่ยเปิดบิลไป7 dealer ก็คือคูณ200,000กว่าบาท
200,000กว่าบาท
ถูก
ก็คือ7ดีลดีลละ200,000เนี่ยก็ล้านกว่าบาทสิ
ถูกครับ ก็ลงขันยิง ad ด้วยประมาณล้านหนึ่ง
โอ้โห
สุดท้ายเลิกทำเพราะได้คุยกับผู้สูงวัยหลายๆ คนที่เอาเงินก้อนสุดท้ายมาลงเนี่ยนะฮะ
โอ้
เอาบ้าน เอารถ เอาที่ดินไปเปลี่ยนเป็นเงินมาลง จนแทบสิ้นเนื้อประดาตัว มีมากมายนะฮะที่เครียดจน stroke
อืม
สามีขอเลิก ลูกไม่คุยด้วย ครอบครัวแตกแยก ผมทำใจไปต่อไปไม่ได้จริงๆฮะ
ค่ะ
ถึงตรงนี้บอกเลยว่าไม่มีใครเอาผิดใครได้หรอก
อืม
ผมเองก็ไม่สามารถเอาผิดเขาได้เพราะเขาสร้างเงื่อนไขไว้รัดกุม
อืม